สวัสดีครับ วันนี้เปิดกล้องวงจรปิดขึ้นมานะ ว่าจะเช็คภาพดูภาพตามที่เห็นนะครับ ไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะครับ เป็นยี่ห้อนี้นะครับ เราจะมาซ่อมเบื้องต้น เช็คเบื้องต้นนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ บ่ต้องแล่นไปฮอดช่างนะครับ ปกติเบิ่งสัญญาณไฟนะครับ สัญญาณไฟกระพริบ นี่คือไฟเข้า ไฟช่องที่ 2 ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกบันทึกนะครับ ถ้าแบบนี้เราจะลองเช็คเบิ่งนะครับว่าปัญหาปกติมันจะขึ้นจอภาพให้เบิ่งนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นนำไฟมันตกหรือจั่งใดนะครับ ทุกอย่างปกตินะครับ ทุกอย่างปกติ นี่อะแดปเตอร์หรือสายชาร์จเข้าเครื่องเราเตอร์ตัวนี้ คือโตแปลงกระจายสัญญาณภาพนะครับ ไปกล้อง กล้อง 8 ตัว 1 2 3 4 นะครับ กล้อง 8 ตัวนะครับ สองแถวนะครับ แถวละสี่ ตามที่รู้ๆ มานะครับ จะลองเบิ่งนะ อันดับแรกนะครับ เราเปลี่ยนกันเลย เปลี่ยนอะแดปเตอร์ เปลี่ยนสายชาร์จก่อนว่าถ้ามันเป็นที่สายชาร์จตัวนี้ เราบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายนะครับ บ่ต้องเอิ้นช่าง บ่ต้องเอิ้นผู้เชี่ยวชาญมาเบิ่งนะครับ เราจะเปลี่ยนอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ ปกติถ้าไฟปกติมันจะทำงานทั้งสามช่อง ไฟจะกระพริบทั้งสามอันนะครับ ง่ายๆ นะครับ ลองเบิ่งครับ ถอดออกเลยครับ ถอดอะแดปเตอร์สายชาร์จเก่าออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมมีอะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊ก ของเครื่องเราเตอร์อินเทอร์เน็ตเก่าตัวนี้นะครับ เฮาลองเบิ่งหัวมันแล้วนะครับ เบิ่งหัวชาร์จนะครับ หัวมันจะเข้ากันได้นะครับ อันนี้คือหัวใหม่นะครับ อันนี้หัวชาร์จใหม่ อันใหม่ อันนี้อันเก่านะครับ กะเบิ่งแล้วมันใส่กันได้นะครับ ใส่กันได้ จะลองเบิ่ง เสียบปลั๊กเลยครับ เสียบนะครับ ปัญหาเบื้องต้นอันดับแรกนะครับ ลองเปลี่ยนอะแดปเตอร์กัน มันจะมีช่องนะครับ มีช่องเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงจ่ายไฟนะครับ เสียบเข้าไป ฟึบ อี สัญญาณมาครับพี่น้อง มาแล้วครับ นะ สัญญาณมา ไฟขึ้นทั้งสาม ฮึบ จอภาพมาแล้วครับ จอภาพมา สัญญาณไฟมาสามช่อง คือผมว่านี่ครับ มาแล้วครับ สรุปคืออะแดปเตอร์สายชาร์จเข้าเราเตอร์ตัวนี้ ตัวเก็บข้อมูลนี่ครับ มีปัญหานะครับ มันอาจจะขาดเกิดจากไฟกระชากไฟตกเนี่ยฮะ สัญญาณภาพมาเรียบร้อยครบทั้ง 8 ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แปด อ่ะ สรุปนะครับ ปัญหาของกล้องตัวนี้ที่เมื่อกี้นี่อะแดปเตอร์เสีย ตัวใดตัวหนึ่งข้างในมันขาดนะครับ ผมก็เลยมีสำรองนะครับ พวกนี้สามารถเก็บไว้ได้นะครับ เก็บไว้ของเราเตอร์อินเทอร์เน็ตต่างๆ ที่เฮาใช้แล้วเฮาปลดออกนะ เก็บไว้นะ จ่ายได้ สรุปนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เด้อนะครับพี่น้อง ลองทำดูนะครับ อะแดปเตอร์ตัวชาร์จไฟเข้าเครื่องเราเตอร์ เก็บข้อมูลตัวนี้เสีย เปลี่ยนปุ๊บใช้ได้ทันที ไม่ต้องทำอะไรต่อ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชมครับ